อีกหนึ่งกิจกรรมที่นักท่องเที่ยวไม่ควรพลาดนะคะมาเยือนดินแดนถิ่นเก่าอาณาจักรศรีโคตรบูรณ์จังหวัดนครพนมค่ะแวะกราบไหว้พระธาตุมรุกขนครพระธาตุพนมต่อด้วยนั่งรถรางค่ะท่องเที่ยวย้อนรอยประวัติศาสตร์ชมสถาปัตยกรรมเป็นยุคช่างฝีมือชาวยวนค่ะ
สำหรับ วัดมรุกขนครนะครับ
กิจกรรมท่องเที่ยวชุมชนวันนี้ในช่วงเช้าคณะจากสมาคมการค้าอุตสาหกรรมท่องเที่ยวอีสานได้เดินทางไปยังวัดพระธาตุมรุกขนครพระธาตุมรุกขนครเป็นพระธาตุบริวารของพระธาตุพนมองค์ที่อายุน้อยที่สุดในบรรดาพระธาตุบริวารทั้ง7องค์ตั้งอยู่ที่บ้านดอนนางหงท่าตำบลดอนนางหงอำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมวัดมรุกขนครที่ประดิษฐานพระธาตุองค์นี้มีอายุเกือบ300ปีมาแล้วสร้างโดยพระบรมราชาเจ้าแอลการเจ้าเมืองมรุกขนครวัดนี้เป็นวัดประจำเมืองที่มีความเจริญมากต่อมาจึงร้างไปซากเดิมตั้งอยู่ที่โรงเรียนดอนนางหงสงเคราะห์ตรงข้ามที่ตั้งวัดเดิมในปัจจุบันกันด้วยห้วยบางฮวกซึ่งเป็นห้วยที่ไหลมาจากแม่น้ำโขงหลังจากนั้นจึงได้ย้ายเมืองไปตั้งที่บ้านโพบริเวณที่เป็นตัวเมืองนครพนมในปัจจุบันพระธาตุมรุกขนครวัดมรุกขนครเป็นพระธาตุประจำวันเกิดของคนเกิดวันพุธกลางคืนองค์พระธาตุก่ออิฐถือปูนเป็นผังสี่เหลี่ยมลักษณะคล้ายพระธาตุพนมแต่เล็กกว่าสร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2536 พระมหาธาตุเจดีย์สูง 50.9 เมตรฐานกว้างด้านละ 20 เมตรค่าก่อสร้าง 35 ล้านบาทได้รับการอุปถัมภ์จากหม่อมหลวงทวีสารลดาวัลย์ราชเลขาธิการและคุณหญิงแม่บุญศรีสนธยางกูลพร้อมด้วยศรัทธาญาติโยมจากทั่วสารทิศ พระธาตุสูง 50.9 เมตรมีความหมายว่าสร้างขึ้นเพื่อเป็นสิริราชสมบัติในหลวงทรงครองราชย์ 50 ปีและจุด9นั้นหมายถึงรัชกาลที่ 9หากใครมีโอกาสไปเยือนจังหวัดนครพนมควรไปกราบสักการะพระธาตุประจำวันเกิดเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ตนเองครอบครัวและคนใกล้ชิดอธิษฐานจิตให้ดำรงชีวิตอยู่ในความไม่ประมาทมันทำความดีเพื่อสะสมเป็นพลังบุญไว้แก่ตนเองในภายภาคหน้า จากนั้นในช่วงบ่ายคณะเดินทางไปยังวัดพระธาตุพนม วัดพระธาตุพนมเป็นแลนด์มาร์คสำคัญของจังหวัดนครพนมด้วยสถาปัตยกรรมขององค์พระธาตุแบบเดียวกันกับปราสาทขอมภายในบรรจุพระธาตุสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของจังหวัดนครพนมและภาคตะวันออกเฉียงเหนือไว้นั่นคือพระอุรังคธาตุกระดูกส่วนหน้าอกของพระพุทธเจ้านอกจากนี้ยังมีของมีค่ามากมายโดยเฉพาะฉัตรทองคำบนยอดพระธาตุมีน้ำหนักถึง110 กิโลกรัม มีผู้กล่าวว่าแม้ใครมีโอกาสมานมัสการองค์พระธาตุแม้เพียงสักครั้งก็ถือเป็นมงคลสูงสุดของชีวิต พระธาตุพนมเป็นพระธาตุประจำปีเกิดของปีวอกและผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ ประดิษฐานณวัดพระธาตุพนมวรวิหาร ผลจากการขุดค้นทางโบราณคดีลงความเห็นว่าพระธาตุพนมสร้างขึ้นระหว่างพุทธศักราช 1200 ถึง 1400 ตามตำนานกล่าวว่าผู้สร้างคือพระมหากัสสปะ พระอรหันต์ 500 องค์ และท้าวพญาเมืองต่างๆ ภายในองค์พระธาตุบรรจุพระอุรังคธาตุของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไว้ ลักษณะของสถาปัตยกรรมมีแหล่งที่มาที่เดียวกันกับปราสาทของขอม และได้ทำการบูรณะเรื่อยมา ในปีพุทธศักราช 2485 ได้รับการยกฐานะเป็นพระอารามหลวงชั้นเอกขึ้น เป็นวรมหาวิหาร พระธาตุพนมไม่เพียงแต่เป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวนครพนมเท่านั้น ยังเป็นที่เคารพของชาวไทยภาคอื่นๆ และชาวลาวอีกด้วย ว่ากันว่าถ้าใครได้มานมัสการพระธาตุครบ 7 ครั้ง จะถือว่าเป็นลูกพระธาตุเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต และจะมีความเจริญรุ่งเรือง หรือแม้แต่การได้มากราบพระธาตุพนม1ครั้ง ก็ถือเป็นมงคลแก่ชีวิตแล้ว หลังจากกราบไหว้ขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคลของชีวิตที่วัดพระธาตุพนม คณะได้ร่วมนั่งรถรางของทางเทศบาลตำบลธาตุพนม เยี่ยมชมกิจกรรมตามเส้นทางถนนพนมพนารักษ์ ซึ่งเป็นย่านชุมชนเก่าแก่ของอำเภอธาตุพนม แวะร้านเครื่องเงิน บ้านประดา ซึ่งมีนางสาวนฤมลทรใจ หรือคุณอ้อมอายุ 40 ปี เป็นเจ้าของร้าน การทำหัตถกรรมเครื่องเงินเป็นอารยธรรมของชาวล้านช้าง ที่มากับผู้ลี้ภัยชาวลาว เมื่อปี 2525 ที่อาศัยอยู่ในศูนย์อพยพบ้านนาโพ ตำบลบ้านพึ่ง อำเภอเมืองจังหวัดนครพนม โดยคนกลุ่มนี้ได้รับการถ่ายทอดจากบรรพบุรุษ เมื่อเข้ามาพึ่งพระบรมโพธิสมภาร ก็ได้รับการส่งเสริมงานหัตถกรรมเครื่องเงิน ให้เกิดขึ้นภายในจังหวัดนครพนม และยังสามารถถ่ายทอดองค์ความรู้จากรุ่นสู่รุ่นมาจนถึงทุกวันนี้ ร้านเครื่องเงินบ้านประดาได้สร้างชื่อเสียงให้กับชาวอำเภอธาตุพนม ให้เป็นที่รู้จักในเรื่องของงานฝีมือหัตถกรรม เครื่องเงินไทย หลังได้รับการคัดเลือกผลิตมาลัยกรที่ทำจากเครื่องเงิน มอบเป็นของขวัญให้กับผู้นำอาเซียน ในการประชุมสุดยอดผู้นำอาเซียนครั้งที่ 34 ที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพ ระหว่างวันที่ 20 ถึง 23 มิถุนายน พุทธศักราช 2562 ซึ่งเป็นของที่ระลึกที่สื่อถึงความสัมพันธ์อันดีระหว่างประเทศ รวมถึงเอกลักษณ์ของประเทศไทย จากนั้นได้ไปสัมผัสวิถีการทำกะละแมโบราณ ซึ่งมีร้านผลิตกะละแมไม่ต่ำกว่า 10 แห่ง เพราะมีการสืบทอดกันมาจากบรรพบุรุษ สำหรับเส้นทางการนั่งรถราง เหมือนเป็นการท่องเที่ยวย้อนรอยประวัติศาสตร์ นอกจากความเก่าแก่ของบ้านเรือนริมถนนพนมพนารักษ์แล้ว นักท่องเที่ยวยังได้สัมผัสตลาดลาว ซึ่งเป็นตลาดเก่าแก่ ตั้งอยู่บนถนนเส้นแกนหลัก ที่เป็นเส้นทางจากแม่น้ำโขง เข้าสู่วัดพระธาตุพนม สามารถมองผ่านซุ้มประตูโขง เห็นองค์พระธาตุพนมได้อย่างสวยงาม และมีรูปแบบสถาปัตยกรรมที่เป็นเอกลักษณ์ ประกอบด้วยอาคารแถวชั้นเดียวและสองชั้น ทอดยาวตามริมถนนทั้งสองข้าง โดยรูปแบบทางสถาปัตยกรรม เป็นยุคช่างฝีมือชาวญวน รูปแบบโคโลเนียล และเรือนไม้พื้นถิ่น ควรค่าแก่การรักษา เพื่อบอกเล่าความเป็นมาของเมือง และเหมาะสมกับความเป็นเมืองที่มีประวัติศาสตร์อันยาวนาน